สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมา เล่นเกม Free Fire ให้ทุกคนดูกันนะฮะก็ไปดูผมเล่นเกม Free Fire เลย โอ้ยอืม โอ้โหยิงไม่โดน ทำไมไม่เข้าหัวเลยวะ ไม่จริงเออเออท่านผู้ชมครับผมตายซะแล้ว อ้า
First blood.
เออเพื่อนชุบไม่ทันก็ ก่อนที่ผมจะไปเล่นนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะได้ มีกำลังใจอัดคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ก็ไปดูผมเล่นเลยแต่ตอนนี้ผมตายแล้วต้องรอเพื่อนมาช่วยชุบ อือหือเวรแล้วไง เวงเอ้ย เอาเพื่อนเผื่อไปหลบตรงนั้นแล้ว โอ้ my god เราจะแพ้กันเหรอเนี่ย ทำไมเราต้องแพ้ด้วยไม่ยอมหรอกนะฉันจะซื้อปืนใหม่ อ๋อมีปืนใหม่มาแล้วด้วยฮะท่านผู้ชมนะฮะ ผมใช้ปืนนี้ละกัน ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่า เพราะว่าก็เล่นไม่เป็นนะเนาะ ผมน่ารักไหมครับชุดผมน่ารักไหม น้องสาว เป็นแฟนกับพี่ไหม หนูไม่เป็นหรอกค่ะหนูเป็นผัวแล้วอืมมันมีผัวแล้วเหรอท่านผู้ชม อืม ไม่เป็นไรมันมีผัวแล้ว นั้นเดี๋ยวเราหาใหม่ก็ได้ เอ้ย อย่างนี้มันทำให้ฉันกระโดดได้ไอ้เจ้าคนท่านผู้ชม โอ้โหเกือบโดนเล็งหัว เอ้ยอย่าเพิ่งตั้งไอ้วอดิ
First blood.
เฮ้ยเห็นแล้ว เอาเอาท่านผู้ชมผมตายตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะก็มาตะกี้ผมยิงมันไปแล้วอ่ะ ไอ้เพื่อนลงมาช่วยชุบเราหน่อยเพื่อนลงมาชุบเราหน่อย ฮัลโหล เพื่อนมันไม่ได้ยิน
Double kill.
เพื่อนลงมาชุบเราหน่อยเพื่อน เราจะตาย กูหนีวงแล้วท่านผู้ชมผมต้องหนีวงแล้วแต่วงเออเออ ช้าจังวะ เพื่อนมาชุบเราหน่อยเพื่อนเพื่อนเราจะตายเราจะตายเพื่อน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 เร็ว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 วงมาเร็วเร็วเพื่อนวงมา วงมาเวรแล้ววงมาท่านผู้ชมคะ เฮ้ยแล้วผมจะยืนนิ่งๆทำไมท่านผู้ชมเอ้ย วงมาเร็ววงมา อือหือ โอ้โห เวรกรรมแล้วไง
Triple kill.
เฮ้ยเอาชนะเฉยเลย <laughs> ผมไม่ต้องสู้แหละเอ้ยเพื่อนเก่งเพื่อนเก่ง โอเคฮะท่านผู้ชมนะฮะ ก็ เป็นแรงกำลังใจให้ผม ชนะด้วยนะฮะ เดี๋ยวใช้ Desert Eagle แล้ว ว้าว เอ้ยใครวางเกาะไว้ใครทิ้งเกาะ เอ้ย เขาไม่ย่อใส่ผมเลยอะผมย่อใส่เขาแล้วไม่เป็นไร เฮ้ดูไอวอ ดูไอวอผมเด สวยปะล่ะเนี่ยซื้อราคาเท่าไหร่รู้ไหมท่านผู้ชม ผมผมซื้อราคาสามล้านบาทอะเออมีเงินเปล่ามีเงินเปล่าท่านผู้ชมผมซื้อราคาสามล้านบาท ผมมีเงินผมเป็นลูกคนรวยอะเออ แม่ผมเป็นคนขายสำลีพ่อผมเป็นคนขายขายจักรยานเออ ผมพูดเล่นนะฮะ <laughs> อันนี้คือไอวอที่เขาแจกกันนะฮะ ก็ผมเป็นคนแบบไม่ได้เติมอ่ะเออ
First blood.
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าไปซ้ำศพคนอื่น สิเจ้าปืนบ้าอ้า อ้าฉันมีไอวอทำไมฉันไม่ใช้ ลืมตั้งไอวอเพื่อนช่วยเราด้วย อ้าว my god อ้าวโดนขังเพื่อนขังตัวเองเฉย อ้าวช่วยเราด้วยอ้าวชนะแล้วเหรอ
Double kill.
เนี่ยผมบอกแล้วผมเล่นไม่เก่งนะฮะท่านผู้ชม โอ้ยเวียนหัวจริงๆ สลับไปมาสลับไปมาอยู่นั่นแหละ เฮ้ย ผมเล่นไม่เก่ง อยากใช้ Desert งัดหัวแต่งัดไม่เป็นเออแต่จริงๆผมก็งัดเป็นอะไร แต่คือผมงัดไม่โดนหัวสักทีเลย ทำไมไม่โดนหัวก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชม ไอวงแหวนสีสี ทุกคนครับเห็นวงแหวนจากผู้หญิงคนนี้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยวงแหวนอ่ะมันคืออะไรช่วยบอกผมหน่อยฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นเห็น เห็นคนทุกคนมีกันหมดเลย เฮ้ยต้องแตกแล้วแตกไปหนึ่ง
First blood.
เอ้ยเพื่อนอย่าแย่งคิวเราดิเราขอเราขอ แตกหนึ่ง เพื่อนเราขอไปบุกเลยละกัน เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้ามาครับเพื่อนฉันเหรอ อุ้ยเออท่านผู้ชมผมตาย
Double kill.
ขอบคุณเพื่อนที่มาช่วยเรา อือหือ โอ้โหจะตาย ไม่ใช่จะตายตายไปแล้วแต่ได้เพื่อนชุบ โอ้ปืนนี้น่าจะแรงนะ เนี่ยผมสงสัยอ่ะเพื่อนมีวงแหวนสีแดงอ่ะ คืออะไรอ่ะบอกใต้คอมเมนต์หน่อยนะฮะถ้าเกิดรู้อ่ะบอกใต้คอมเมนต์หน่อยอุ้ยมีกระสุนอันนี้ด้วยแต่ผมใช้ไม่เป็นกระสุน เอ ดับเบิลยู ผมใช้ไม่เป็น แน่ได้เวลาเอาจริงแล้วสิ อ๋อไม่อยู่หายไปไหน ได้ก็หายไป หาย หายไปไหน
First blood.
โอ้น่ากลัว ฉันเล่นไม่ค่อยเป็นเอาเพื่อนยิงกำแพงทำไม ถึงเปล่าวะ
Double kill.
เฮ้ยเพื่อนมึงไอ้ไอ้เพื่อนเอ๊ะทำอะไรเราอะเราเจ็บนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอยู่นะเนี่ย
Triple kill.
เฮ้ย เอาขยับไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เย่มันตายวง เออสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย